สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้มาพบกับรายการ Wake Up Signal Wake Up Signal เนี่ยมันเป็นรายการที่จะพูดถึงเรื่องทั่วไปนะครับ ที่ผมเนี่ยพบเจอในแต่ละวัน แล้วก็อาจจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ว่าวันนั้นๆเนี่ยสิ่งนี้มันดียังไง สิ่งนี้มันน่าสนใจยังไง ในมุมมองของคนทั่วไปอย่างผม จะได้เอามาแชร์ให้ทุกคนมาฟังกันเนาะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับที่ผมอยากเอามาแชร์ ก็คือเรื่องที่ผมเนี่ยทำอยู่บ่อยครั้งนะครับ อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องมากเท่าไหร่ แต่ว่าผมลองแล้วว่ามันดีมากๆเลยทุกคน สำหรับสิ่งนั้นก็คือการเขียน journal ครับ ใครที่ไม่รู้จักเนี่ย journal เนี่ยมันคือการเขียน บันทึกความคิดนะครับ หรือว่าเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง หรือว่าวันนี้เรามีแผนทำอะไรบ้าง จริงๆแล้วมันเขียนได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยอยากเขียนช่วงไหน สำหรับตัวผมเองเนี่ยตอนที่เขียนเนี่ยก็จะเขียนเป็นช่วงเช้า จริงๆแล้วเราจะหาเทมเพลตก็ได้นะ มีมากมายเลยครับ หรือไม่เราก็จะออกแบบเองก็ได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากเขียนอะไรลงไปบ้าง ตัวอย่างเช่นผมเองนะก็จะเริ่มจากวันนี้มีแผนงานอะไรบ้าง เขียนเป็นสโคปคร่าวๆภาพรวมเนาะ เช่นวันนี้นะครับเราไปทำงาน วันนี้ไปทำงานต่างจังหวัด หรือว่าวันนี้มี plan จะไปเที่ยว อันนี้ก็คือเขียนเป็น journal เราได้เหมือนกัน จากนั้นสิ่งที่อยากเสริมเนาะ ก็จะมีเรื่องของเวลานี้ทำอะไร ช่วงเช้าทำอะไร ช่วงบ่ายทำอะไร หรือว่าช่วงเย็นเนี่ย เราอยากทำอะไรกับมันนะ เรื่องพวกนี้นะครับสามารถเขียนลงได้หมดเลยครับทุกคน ผมว่ามันเป็นการบันทึกเรื่องราวที่ดีแล้ว และทำให้เราเองเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เราจะทำในวันนั้นๆด้วยนะ แต่สิ่งที่ผมอยากเสริมเลยนะครับ นั่นก็คือคำขอบคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณชอบณวันนั้น ผมอยากให้เขียนลงไปด้วย เพราะว่ามันเหมือนเป็นการขอบคุณตัวเราเอง หรือไม่ก็ได้ขอบคุณสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนเที่ยว หรือว่าแม้แต่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณเช่นเดียวกันครับทุกคน มันทำให้เราเนี่ยรู้จักขอบคุณซึ่งกันและกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น สิ่งหนึ่งที่แฮปปี้ในชีวิตของเราเนาะ การขอบคุณเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลย และนอกจากนี้นะครับ Journal เนี่ยมันยังวางแผนระยะยาวได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นรายวัน รายสัปดาห์ หรือแม้แต่รายเดือน เราสามารถเขียนลงไปได้หมดเลย มันจะได้เป็นการทบทวนที่เราเขียนในทุกๆวันนะครับ เช่นเดือนนี้นะครับ เราตั้งเป้าไว้จะเก็บเงินให้ได้ 10,000 บาท เราสามารถเขียนได้ตั้งแต่ day 1 จนถึงวันที่ 30 เลย มาดูพัฒนาการนะครับ ว่าเราเนี่ยสามารถเก็บเงินได้จำนวนนั้นได้จริงหรือเปล่า นะครับ หรือว่าใครมองเป้าไกลกว่านั้นเนี่ย ก็สามารถมองไปที่ 1 ปีได้เลยนะ ว่าปีนั้นเนี่ยคุณอยากปรับตัวอะไร อยากเขียน journal ให้ได้ทุกวัน หรือไม่ก็ 365 วันเนี่ยอยากเขียนให้ได้ 350 วัน ตรงนี้ก็สามารถเขียนลงไปได้เหมือนกันนะ เอาจริงๆการเขียน journal เนี่ยมันเหมือนการเดินทางของเราในแต่ละวัน ในการขอบคุณในการขอบคุณเส้นทางต่างๆ หรือสิ่งที่เราผ่านพบเจอ คล้ายๆไดอารี่แหละครับ แต่ว่ามันจะเหมือนการวางแผนแล้วก็รู้จักขอบคุณกับตัวเองได้มากกว่า ยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะครับ ลองเขียนดูนะครับ หรือว่าใครอยากได้ template ก็ทักผมมาได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมค่อนข้างป่วยนะครับ เสียงอาจจะผิดเพี้ยนไปหน่อยนะครับ จริงๆ เสียงหล่อกว่านี้นะทุกคน ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย